تكوينا وتنكأ جرحها فينا بأشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا. بقايا المجد تكوينا وتنكأ جرحها فينا بأشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับพี่น้องครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
บิสมิลลาฮิ อัลฮัมดุลิลลาห์ ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน พี่น้องที่รักในอัลเลาะห์ครับ วันนี้นะครับช่วงเวลาชวนคุยชวนคิดก็กลับมาพบกับพี่น้องใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับในวันนี้เรานำ เรื่อง ชวนคิดไม่รู้ว่าพี่น้องจะยอมรับหรือเปล่า นะชวนคุยในวันนี้ไม่รู้ว่าพี่น้องจะคุยหยุดได้หรือเปล่า นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนหลายคนบอกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนหลายคนบอกหนีไม่พ้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่จะอย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นหน้าที่นะครับที่เราต้องชวนพี่น้องคุยแล้วก็คิดเพื่อที่จะหาทางออกนะครับถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาแล้วต้องหลุดพ้นนะครับจากสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลาย นะครับเรื่องที่ว่านี้เนี่ยอาจารย์ซิดดีครับ มี อายะกุรอานนะครับมีทั้งหะดีษนะครับที่เราจะคุยกัน บอกกับพี่น้องเลยก็ได้ว่าเรื่องนี้ก็คือเรื่องของดอกเบี้ย
ครับ
นะครับหลายคนเนี่ยพลาดหลายคนเนี่ยตกม้าตายนะครับหลายองค์กรก็ย่ำแย่มากับเรื่องเหล่านี้อาจารย์จะชวนพี่น้องคุยประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับอาจารย์เป็นห่วงอะไรกับสังคมครับ
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของความ ที่เราจะต้อง ถอนยวง หรือว่าถอนรากถอนโคน นะครับ ชีวิตของเราต้องถอนรากถอนโคนออกจากระบบของดอกเบี้ย ไม่ใช่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินดอกเบี้ย หรือจ่ายดอกเบี้ยหรือเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยหรือทำธุรกรรมการเงินที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ย ต้องถอนยวงนะ เพราะถ้าเกิดไม่ถอนยวงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเรื่องนี้พี่น้อง เวลาพูดคุยไปแล้วถ้าพี่น้องยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยเนี่ย พยายามวางแผนนะกันนะค่อยๆถอนออกค่อยๆถอนออก เพราะบางทีมันถลำตัวไปแล้วอาจารย์
ครับ
อาจจะถอนตอนนี้แบบถอนแบบโครมครามเลยเนี่ยบางทีมันทำไม่ได้เหมือนกันเหมือนหลายๆคนเนี่ย ที่เราได้เคยคุยเรื่องดอกเบี้ยในงานต่างๆคุยเรื่องดอกเบี้ยในอะไรนะวาระต่างๆพี่น้องยอมรับหมดเลยอาจารย์ แต่ว่าณเวลาเนี่ย มันกำลังจะถอนออก คือมันเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว เช่นซื้อมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมันเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็เงินที่จะไปโปะมันก็ไม่มี แล้วถ้าเกิดว่าจะไปปล่อยไปเลยเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่ผ่อนไปแล้วประมาณ 60% 70% มันก็ไปเป็นประโยชน์กับคนเหล่านั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ค่อยๆวางแผนก็แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งหนักใจแล้วก็อย่าเพิ่งปวดร้าวใจนะครับก็ผมแนะนำว่าค่อยๆถอนก็แล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าถอนได้เลยปั๊บนี่นะอัลฮัมดุลิลละห์คุณเก่งที่สุดคุณดีที่สุด ที่บอกว่าต้องค่อยๆถอนเนี่ยเพราะอะไรเพราะเรื่องดอกเบี้ยเนี่ย เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเป็นคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้ ยาอายุฮัลลซีนาอามานู ยาอายุฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์วะซะรูมาบะกียะมินัรริบา อินกุนตุมมุมินีน
อืม
ฟะอิลลัมตัฟอาลูฟะซะนูบิฮัรบิมินัลลอฮิวะรอซูลิฮิ เอาแค่นี้ก่อนอาจารย์ ทำไมเราจึงต้องถอนยวง ออกจากระบบของดอกเบี้ย มันถึงขั้นไหน มันถึงขั้นไหนที่เรายังอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์แล้วเรายังเกลือกกลั้วหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบของดอกเบี้ยมันถึงขั้นไหนเลยอาจารย์ครับ
ในอายะห์กุรอานอายะห์นี้บอกกับเราเนี่ยนะครับอัลลอฮ์แสดงว่าพฤติกรรมแบบนี้มันก็เกิดขึ้นกับคนที่มีตักวาต่ออัลลอฮ์เหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะบางทีเรายำเกรงอัลลอฮ์แต่หาทางออกไม่ได้บางครั้งมันก็เหมือนกับจะบอกว่าจำเป็นสถานการณ์คับขัน
ครับ อืม
อัลลอฮ์จึงบอกกับผู้ศรัทธาบอกว่าซารูมาบะกียะมินัรริบาคือให้เราทิ้งสิ่งที่มันยังเป็นดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ออกห่างเลิกมันไปซะ
อืม
หยุดมันไปซะ
ครับ
ถ้าเราเป็นมุมินที่แท้จริง
อืม
แสดงว่าการเรียกร้องของอัลลอฮ์ให้เราหยุดร่วมกระบวนการกับดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าถ้าหากว่าเราไม่เลิกเราไม่ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์
ครับ
มันเหมือนกับเราประกาศสงครามกับพระองค์อาจารย์ที่พูดเนี่ย
อืม อัลลอฮ์
เพราะว่านั้นวันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วแหละ
เรื่องสงครามกับอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องแล้วก็จำไว้นะ ทำสงครามคิดแค่คิดนี่ก็ผิดแล้ว ทำสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยไม่มีวันเลยนะ ที่จะชนะพระองค์นะครับทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อาจารย์ ถ้าอยู่ในบ้านเมืองที่ปกครองด้วยระบอบอิสลาม สมมติว่าเนี่ย สังคมบ้านเราเนี่ยเป็นสังคมมุสลิมทั้งหมดเลย พอเสร็จแล้วอายะกุรอานอายะเนี่ย มันปฏิบัติได้ทั้งคนกินและก็คนรับดอกเบี้ย ใช่ไหมคนจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็คนกินดอกเบี้ยมันใช้ได้หมดเลย
ก็คือหยุดทั้งคู่
อยู่ทั้งสองฝ่าย นะฮะแต่ทีนี้ไอ้เราเนี่ยอยากจะหยุด แต่เราดันไปกู้เงินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับถ้าหยุดเนี่ยถือเป็นโกงเลยนะอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมเราหยุดของเราเนี่ย เราสามารถหยุดได้เลย ถ้าเราเป็นคนฝ่ายอะไรนะฝ่ายกินดอกเบี้ยเนี่ยเราหยุดได้เลยเราไม่เอาอีกต่อไปแล้วนะครับอัลกุรอานอายะนี้บอกแล้วนะวะซารูมาบากียามินัรริบาจงทิ้งสิ่งที่มันยังค้างกันในเรื่องของดอกเบี้ยระหว่างสู่เจ้าเนี่ยค้างกันทิ้งเลย ในฐานะผู้กินดอกเบี้ยก็ต้องทิ้ง ในฐานะผู้ที่จ่ายดอกเบี้ยก็ต้องทิ้ง มันก็ครอบคลุมสมบูรณ์ทีนี้สังคมของบ้านเราเนี่ยอาจารย์เรียนถามนิดนึงว่า เราอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลาย ในการนับถือศาสนา เราไปเป็นหนี้กับธนาคาร เราไปเป็นหนี้กับสถาบันการเงินซึ่งระบบดอกเบี้ยก็ยังเป็นระบบที่เขาเหล่านั้นเนี่ยได้ประพฤติปฏิบัติกันเป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็นวัฒนธรรมขาดไม่ได้เลยในเรื่องของดอกเบี้ย นี่เราเองก็อึดอัดใจนะ อยากที่จะเลิกระบบดอกเบี้ย ถ้าคิดอย่างนี้แหละมีคนบอกอย่างนี้อาจารย์ฉันเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเขา ดอกเบี้ยมีขนาดเนี้ย เราจะใช้เฉพาะ เงินต้นอย่างเดียวไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยได้ไหม จะบาปไหมอาจารย์ว่าไง
คือจากอายะกุรอานเนี่ยมองดูเหมือนกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นในอดีต
ครับ
นะครับมันมีการกระทำในเรื่องของการค้าการแลกเปลี่ยน
ครับ
และก็มีเรื่องของการเสียผลประโยชน์การอาธรรมเกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นดอกเบี้ย
ครับ อืม
อัลลอฮฺก็เลยบอกลงมานะผู้ศรัทธาทั้งหลายที่มีการให้ยืมมีการแลกเปลี่ยนอะไรที่มันเป็นส่วนเกินมาให้หยุดซะทั้งผู้ให้ดอกเบี้ยและผู้กินดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
ให้หยุดอายะนี้จึงเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าทำทั้งมันทำได้ด้วยในสังคมมุสลิมแล้วไม่ทำเนี่ย
ครับ เกิดโทษ
เกิดโทษแต่ที่นี่เกิดในสังคมเราถ้าด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันยาก
ครับ อืมครับ
ที่อาจารย์บอกว่ามันเหมือนการโกงแต่ที่ถ้าถามว่าถ้าเราจะขอจ่ายแค่เฉพาะต้นอย่างเดียวเฉพาะราคาจริงอ่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ย
อืม อืม อืม
เราในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไง
อืม
ถ้าเราไปยุ่งกับสถาบันการเงินองค์กรใดก็ตามเนี่ยมันไปบอกอย่างนี้เขาไม่รับอยู่แล้ว
ครับ อืม
เพียงแต่จุดเริ่มต้นที่เราจะคิดเนี่ยเราจะคิดยังไง
อืม
วันนี้ความเป็นไปได้มันมีสองด้านหนึ่งเรามีความจำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่าที่จะต้องไปกระทำการ
ครับ
เรียกว่าอะไรนะจด อสังหาริมทรัพย์หรือเปล่าจะต้องซื้อของอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม
หรือว่ามันมีโอกาสไหมในสังคมที่จะมีองค์กรให้เราได้หยิบยืมเงินจำนวนเนี้ยที่มาซื้อของโดยที่มีการผ่อนโดยที่ไม่มีดอกเบี้ย
อืม
คือถ้าที่อาจารย์พูดน่ะดีถ้าทำได้เนี่ยสุดยอดดีเลยแต่ว่ามันทำไม่ได้
ครับ สุดยอดเลยครับ อืม
มันทำไม่ได้อาจารย์
ในเมื่อเราทำไม่ได้แล้วพี่น้องถึงบอกอ่ะค่อยๆแก้ปัญหา ศาสนาอิสลามไม่อนุญาตให้โกงเขา
ครับ
เรื่องดอกเบี้ย ศาสนาอื่นเป็นที่อนุมัติในศาสนาอื่น เราเนี่ยไปเอาเงินเข้ามาสมมติว่าเอามา100,000เวลาใช้คืนต้องใช้คืน130,000ในระยะเวลา1 ปีทำนองเนี่ย เราก็ต้องจ่ายตามเงื่อนไขตามข้อตกลงที่เราได้ตกลงกับเขาไว้
ครับ
ถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ยถือว่าเป็นการคดโกงนี่แหละ เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำตามสัญญานะครับแต่ว่าที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ถ้าเจรจาได้ อย่างกับธนาคารบางธนาคารเห็นว่าลูกค้าเนี่ยยังไงก็ไม่ได้แล้ว เขาเรียกว่า เอาเงินต้นไว้ก่อนดีกว่าเรื่องดอกเบี้ยค่อยว่ากันไปเจรจานะครับอย่างเช่นเพื่อนอาจารย์ด้วยกันเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องผ่อนที่เรื่องอะไรอะไรก็ตามแต่เนี่ย ผ่อนไม่ไหวยังไงก็เอาไปเลยยึดไปเลยธนาคารเห็นว่าธนาคารเป็นฝ่ายยื่นข้อเสนอมา บอกว่าถ้าจ่ายเงินต้นอย่างเดียวเนี่ยไหวไหม ช่วงนั้นฟองสบู่แตกด้วยทุกคนก็ปล่อยให้ธนาคารยึดไปธนาคารก็คือเป็นหนี้เน่าอ่ะ
อืม อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าเกิดเจรจาได้ว่าเราอยากจะจ่ายเฉพาะเงินต้นอย่างเดียวเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยไม่ไหวแน่ถ้างั้นคุณยึดไปเถอะ ถ้าธนาคารยอมอัลฮัมดุลิลละห์เรารีบหาเลย
อืม
หาเงินต้นมาจ่ายเขานะครับหรือผ่อนเงินต้นอย่างเดียวแล้วก็ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่ต้องมีดอกเบี้ย ถ้าเจรจาได้มันก็ดี แต่ผมห่วงอย่างนี้อาจารย์
อืม
คือ รถเนี่ย เดี๋ยวนี้รถเนี่ยเอาพูดถึงเรื่องความเป็นจริงนิด เรื่องของรถก็ดีเรื่องของบ้านก็ดีเรื่องของที่อะไรแหละที่เราต้องการจะผ่อน ดูแล้วบางทีมันความจำเป็นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีมาก
น้อย
น้อยใช่ไหม อย่างกับบ้านเนี่ยมีที่อยู่แล้วก็จะหาเงินมาปลูกบ้าน นะครับ ถามว่าทำไมเราไม่ปลูกบ้านเล็กๆสักห้องหนึ่งก่อน พอจะมีสตางค์ค่อยๆต่อไปค่อยๆขยายค่อยๆต่อไป แต่เราไปกู้เงินนะครับกู้เงินที่มันมีดอกเบี้ยขึ้นมา ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านหะดีษให้อาจารย์ได้อธิบายให้พี่น้องฟังนิดนึงว่าดอกเบี้ยที่บอกว่าจำเป็นต้องออกห่างจำเป็นต้องละทิ้งหรือจำเป็นต้องถอนยวงเนี่ย
อืม
มันสาเหตุอีกประการหนึ่งนอกจากจะเป็นการทำสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูลแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกอาจารย์ หะดีษบทนี้นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามฮากิมบอกว่า อัรริบาซะลาซะตุนวะซะบะอูนะบาบัน ไอซารุฮามิสลุอัยยังกิฮัรรอจุลุอุมมะฮูนะครับตรงนี้อาจารย์เอาหะดีษแค่นี้แหละนะครับหะดีษบทนี้เนี่ยอยากจะบอกหรือนบีต้องการบอกอะไรแก่ผู้ศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยครับ
คือกำลังจะบอกว่า ผลเสียเนี่ย
ครับ
หรือบาปเนี่ยของการกินดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
มันมีหลายระดับ แสดงว่าคนที่กินดอกเบี้ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะรับโทษไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็เพราะเนื่องมาจากกระบวนการของดอกเบี้ยมันมีหลายส่วนให้กินเป็นพยานจดอะไรทั้งหมดที่มันเกี่ยวข้องกระบวนการ
ครับ
ก็จะรับบทโทษที่แตกต่างกัน
ครับ
มีทั้งหมดเนี่ย
ประตู
73ประตู 73 ความผิดที่คุณจะรับไป
โอ้โห อัลลอฮ์
ความจำเป็นหรือไม่จำเป็นผมไม่รู้แต่ว่า
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
1ใน 73นะคุณต้องได้รับโทษแหละ นะก็หนึ่งในนั้นก็คือเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่หลับนอนกับแม่ของตัวเอง
ทำซีนากับแม่
ทำซีนากับแม่นะ
โอ้โห
นั่นคือความผิดคือซีนาน่ะก็ผิดหนักแล้วร้ายแรงแล้วแต่นี่ซีนากับแม่เนี่ยมันคือมันสุดยอดชั่วของคนแล้ว
ครับ คือทำซีนาเนี่ยยังไงก็ตามแต่โทษนี่หนักมาก
อืม
มีทั้งบทลงโทษในดุนยาที่เรียกว่าฮุดูดุลลอฮ์นะ
อืม
บทลงโทษในดุนยาผู้ชายนี่ ผู้หญิงนี่ ที่หากว่ายังไม่ได้แต่งงานนะเป็นชายบริสุทธิ์เป็นหญิงบริสุทธิ์หรือว่ายังไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวไปทำซินากันเนี่ยทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยโดนเฆี่ยน
ร้อยที
คนละ100 ที
อืม
แต่ถ้าหากว่าทั้งชายทั้งหญิงที่ทำซินากันผ่านชีวิตแต่งงานมาแล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วก็ไปทำซินาอีก ต้องถูกจับฝังครึ่งท่อนแล้วก็ขว้างเอาหินนะขว้างจนกระทั่งตาย
อืม
เป็นบทลงโทษทางดุนยานี่รุนแรงมากและบทลงโทษในโลกอาคิเราะห์ก็มีอีกนั่นคือบาปขั้นต่ำที่สุดนะ แต่อันนั้นก็เกี่ยวข้องกับการทำซินากับคนอื่นนะ มันยังไม่โสมมหรือยังไม่อุบาทเหมือนดังการไปทำซินากับแม่ของตัวเอง และการทำซินากับแม่ของตัวเองพี่น้องคิดนะคิดให้มากๆบาปขั้นต่ำที่สุดของการกินดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องของการกินดอกเบี้ยเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าละหลวมเด็ดขาด อย่าละหลวมเด็ดขาดนะครับผมอยากจะเล่าตัวอย่างให้อาจารย์ฟังตัวอย่าง
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่เราเป็นที่รู้จักในสังคมเนี่ยแต่ว่าเราไม่เอ่ยชื่อ คือมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง นะครับประมาณสัก2 ไร่ได้ อยู่ย่านหน้ารามนี่แหละอาจารย์ มูลค่าของมันก็ประมาณสัก100 ล้านไร่ละ50 ล้านอาจารย์ เอาที่เข้าธนาคาร เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ ทำไมอ่ะ ปลูกอพาร์ตเมนต์นะครับแปลงละ100 ห้อง นะครับหมายถึงไร่ละ100 ห้องมีที่จอดรถอะไรต่างๆนะครับพอปลูกเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ต้องผ่อนให้กับธนาคารอาจารย์ อันนี้ไอ้เงินที่ได้มาเนี่ย ค่าเช่าที่ได้มาในการปลูกอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันไม่พอที่จะจ่ายเงินต้นไม่พอที่จะจ่ายเงินดอกเบี้ยให้แก่ธนาคาร
อืม
ติดลบทุกเดือนเลยติดลบก็ต้องไปหาเงินอื่นมาโปะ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  รู้ไหมอาจารย์ตอนหลังเนี่ยตัดสินใจรับไม่ไหวแล้ว กับหนี้สินที่มีอยู่กับธนาคารเพราะมีระบบดอกเบี้ยขึ้นมาเยอะ ก็เอาเงินเนี่ย ก็ประกาศขาย ทั้งที่ ขายทั้งที่และขายทั้งอพาร์ตเมนต์ที่ปลูกเอาไว้ พอขายเสร็จเรียบร้อยปั๊บไปเคลียร์หนี้กับธนาคารเนี่ยยังติดธนาคารอีกเท่าไหร่นะ5 ล้าน โอ้โหมันสะสมมาหลายปีนะ
โอ้เสียหมดเลย
คือเงิน100 ล้านเนี่ยอยู่ในเนาะแล้วนะโดยประมาณเนี่ยหรืออาจจะ70-80 ล้านก็ได้เนาะอยู่ในตัวแล้วถ้าเกิดขายปั๊บเนี่ย70-80
อืม
ล้านอยู่ในตัวเราสบายๆนะ แต่ว่าไปสร้างอพาร์ตเมนต์แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยไปกู้เงินธนาคารมา จนกระทั่งไปเคลียร์แล้วขายทั้งที่ทั้งอพาร์ตเมนต์เรียบร้อยไปแล้วนะไปเคลียร์หนี้กับธนาคารเนี่ยยังติดธนาคารอยู่อีกประมาณ5 ล้านบาท ที่เนี่ย70-80 ล้านเนี่ยเสียไปเลยนะแล้วยังเป็นหนี้ธนาคารอีก5
อืม
ล้านบาท พี่น้องนี่ไงคือระบบของความไม่เหลือไม่ดีระบบของความเหลื่อมล้ำกัน และในที่สุดปั๊บเนี่ยคนคนนี้ทำยังไง
อืม
สิ้นเนื้อประดาตัวพี่น้องระบบดอกเบี้ยนี่แหละนี่คือผลเสียที่เป็นตัวอย่างอีกเป็นพันๆตัวอย่างที่อยู่ในสังคมอาจารย์ครับ
นี่ไงพี่น้องครับถ้าสิ่งใดที่ เราเห็นว่ามันเป็นข้อห้ามและเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย
อืม
พี่น้องครับก็ดูว่าความจำเป็นมีไหม
อืม
นะครับที่อาจารย์ซิดิกบอกว่าจะฟันธงเลยเนี่ยคือมันผิดหมดแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนพี่น้องที่อยู่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้จะมาวัดอาจารย์ซิดิกว่าอาจารย์มีอีหม่านแค่ไหนเนี่ยมาสอนเขาไม่ได้วัดอีหม่านของคนสอนเขาวัดอีหม่านของคนทำ
อืม อืม
วัดอีหม่านของคนที่เผชิญกับเหตุการณ์อยู่ว่า
ครับ
ตักวาต่ออัลลอฮ์ยำเกรงใช่ไหมถ้าหลีกถ้าออกยำเกรงอัลลอฮ์มากอัลลอฮ์มีทางออกให้นะ
อืม ครับ
วันนี้เราก็พบทางออกเราอาจจะพบแค่เป็นกระแสเป็นแสง มันโผล่เข้ามานวลๆเฉยๆเพราะเราอีหม่านเรามันน้อยไง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราตักวามากเราเลิกเลยเนี่ย
อืม
ทางออกของชีวิตมันเห็นได้ชัดไง
ครับ
มันที่เราบอกว่ายัตตะกินมายัตตะกินละยัจญะอัลลอฮุมัครอยา
ครับ
วันนี้เรายำเกรงอัลลอฮ์เราหยุดเราเลิกเนี่ย
อืม
เราบอกว่าเราไม่มีทางออกเราจะไปทางไหนก็อัลลอฮ์บอกแล้วไงเราปูทางไว้ให้อันนี้เป็นบททดสอบเราต้องผ่านบททดสอบตรงนี้ให้ได้
อืม อืม ครับ ครับ
เมื่อผ่านไปได้แล้วนะทางออกมันมีก็วันนี้เราแค่เป็นมนุษย์ที่มีสมองคิดสั้นๆ
อืม อืม
เราผ่านอิสลามสิ
ครับ
มองผ่านอิสลามแล้วเราจะรู้ว่าทางออกมันมีอยู่
จึงอยากจะตอกย้ำกับพี่น้องที่นบีสอนเอาไว้เนี่ย พี่น้องเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ73ประตู
ครับ
73ประตูแห่งความชั่วร้ายเนี่ย73ประตูแห่งความบาปของมันเนี่ย แล้วก็บาปขั้นต่ำที่สุดนะอัลลอฮ์อาจารย์ ลูกผู้ชายเนี่ยทำซีนากับแม่ของตัวเอง ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ
เล็กน้อยเลยนะไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของดอกเบี้ยจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องถอนยวงออกจากระบบชีวิตของเราทั้งหมดเลยถ้าเราทำได้นะครับแล้วก็พอวันนี้ฟังแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยอย่าริ ไปเป็นหนี้สินเขาอย่าริที่จะก่อให้เกิดชีวิตของเราก่อให้เกิดความผูกพันเกี่ยวกับดอกเบี้ยอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวนี้เรามีระบบธนาคารอิสลามแล้ว เรามีระบบสหกรณ์อิสลามเยอะแยะเลยนะครับหรือว่านี่แหละที่เราทำทีวี นะครับ TMTV รายการที่มีประโยชน์ดีๆแบบเนี้ยก็ได้จากการที่พี่น้องเข้ามามีส่วนอะไรนะ
มุดอรบะห์
มุดอรบะห์ นะครับมุดอรบะห์ก็คือการที่ทาง TMTV เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ชำนาญการแต่ไม่มีสตังค์ พี่น้องที่มีสตังค์ก็เอาเข้ามารวมกันเยอะๆคนนู้น500,000คนนี้200,000คนนี้ล้านหนึ่งคนนี้10 ล้านพอเข้ามาแล้วก็ทุนมันกองใหญ่ขึ้นก็เอาไปทำกิจกรรม นะครับที่มันได้ประโยชน์ออกมาตรงนั้นเนี่ยดอกเบี้ยก็ไม่มีผลประโยชน์ก็ได้แล้วผลประโยชน์ส่วนหนึ่งก็นำเอามาทำทีวีเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้อะไรนะได้ชมสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์เป็นการเป็นญาริยะห์ที่เราจะได้รับในอนาคตข้างหน้าที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องให้มีการสนับสนุนนะครับสรุปแล้วก็คือดอกเบี้ยเนี่ยผู้ศรัทธาจะต้องตัดขาดออกจากชีวิตนะครับ
ครับที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นบาป ขั้นเบาสุดนะ
ครับ
บาปเบาที่สุดนะพี่น้องก็รู้แล้วว่าคนทำซินาเนี่ยนี่นะขนาดเบาๆที่เราเอ่ยไป
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นการกินดอกเบี้ยที่อาธรรมแล้วก็ทำลายสังคมด้วยเนี่ย
โอ้
แล้วก็ชุมชนผู้คนเขาเดือดร้อนกันทั้งหมดเนี่ย
อืม
เขาอาจจะไม่ได้ถูกลงโทษในระดับต่ำ
แค่เบาๆนะ ครับ
มันจะเพิ่มขึ้นไปอีกเราก็ลองคำนวณดูเอากันแล้วกันว่าเพิ่มขึ้นไปอีกสัก 72 เท่า
อืม อืม อ่า ครับ
ของความผิดเหล่านี้
อืม
ที่มีอยู่
ครับ
มันไม่ธรรมดา
ครับ
แสดงว่า เรากำลังที่จะประกาศสงครามกับอัลลอฮ์
ครับ
แล้วก็ตั้งตนเป็นผู้ที่เมื่ออัลลอฮ์เอาศาสนาส่งลงมาบนโลกดุนยาแล้ว
ครับ
เราต้องการทำลายดุนยา
ครับ
ด้วยกับการเอาเรื่องเหล่านี้มาเราต้องการทำลายศาสนาเพราะฉะนั้นนี่คือคนที่บอกได้ว่าเป็นศัตรูกับอัลลอฮ์
ครับ
แล้วสังคมเราทุกวันนี้เนี่ยเราจะยังเป็นเขาเรียกว่านะ ทำดีช่วยเหลือปกป้องคนเหล่านี้อยู่อีกหรือ
ครับ ครับนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องต้องคิดตรึกตรองดูให้มากๆรายการชวนคุยชวนคิดนะให้พี่น้องได้คิดนะพิษภัยของดอกเบี้ยคือการทำลายสังคม บางทีมันทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งได้อย่างย่อยยับเลยทีเดียว
อืม ครับ
บางทีมันทำลายอนาคตของเยาวชนที่อยู่ในครอบครัวบางครอบครัว ที่ระบบดอกเบี้ยเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วลูกๆไม่มีโอกาสได้เรียนไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อไปเพราะอันเนื่องมาจากสิ้นเนื้อประดาตัว จะอย่างไรก็ตามแต่อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าถ้าคิดจะไปเป็นหนี้สินใคร ด้วยเหตุที่ไม่จำเป็น จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องออกห่างซะ นะครับจำเป็นอย่างยิ่งยวดจำเป็นเพื่อความมันเดือดร้อนจริงๆอันนั้นน่ะศาสนาอิสลามก็อนุโลมให้ เช่นจามดุลเฮตจะอาจจะพา มะไปผ่าตัดตาอย่างเงี้ย
อืม
ต้องใช้เงินทั้งหมด 50,000 ไม่มีเงินเลยมะก็จะตาบอดใช่ไหม ก็ต้องไปกู้เงินเข้ามาไอ้อย่างเนี้ยที่ว่าเป็นผลถึงขั้นพิการ ที่เป็นผลต่อชีวิตถึงขั้นเสียชีวิตถึงขั้นพิการถึงขั้นที่ถึงขั้นโคม่าแล้วเนี่ยอันนี้ศาสนาอิสลามอนุโลมให้เท่าที่ภาวะความจำเป็นมันเกิดขึ้นนอกเหนือจากนั้นที่มันไม่มีความจำเป็นอะไร อย่างเช่นไปกู้เงินมาเพื่อที่จะให้ลูกสาวได้ไปเรียนในสถาบันดีๆอย่างเนี้ยผมเห็นว่ายังไม่จำเป็นถึงขั้นนั้นพอเดี๋ยวนี้การเรียนกศน.ก็เรียนจบได้อาจารย์มสธ.เนี่ย
อืม ครับ
ไม่กี่บาทก็สามารถจบปริญญาตรีจบปริญญาโทได้นะครับก็ดูแล้วกันนะพี่น้องว่าชีวิตของเราเรื่องดอกเบี้ยอันตรายที่สุดสำหรับชีวิตของเรานะครับ
ครับแล้วก็อยากจะให้สังคมของเราเข้ามาดูแลซึ่งกันและกัน
ครับ
สร้างสถาบันการเงินแบบอิสลามนะครับแล้วก็มีกองทุนนะครับเพื่อการช่วยเหลือพี่น้องนะครับเพื่อปราศจากดอกเบี้ยแล้วก็ทำให้เราได้ช่วยเหลือปลดแอกพี่น้องจากของไม่ดีเหล่านี้ด้วย
ครับ
นะครับก็คงฝากพี่น้องในช่วงของชวนคุยชวนคิดนะครับในวันนี้เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์เรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بقايا المجد تكوينا وتنكأ جرحها فينا أشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا.